สวัสดีจ้า เพื่อนเพื่อนเอ้ย สวัสดีจากเมืองไทยนะจ๊ะ ครบุรีซิตี้ วันนี้มี ผักบุ้งจ้ะ ซื้อมาจากตลาดตอนเย็นเนาะ กำละห้าบาท นี่ผักบุ้งนาจ้ะ ผักตำลึงกำละสิบบาท สงสัยหายากปีเนี่ย สงสัยมันเข้าหนาหายากเนาะ มะเขือ หืนจ้ะ มะเขือหืนแม่ปลูกเอาไว้ข้างบ้าน มะเขือเปราะแม่ปลูก มะเขือยาวแม่ปลูกจ้ะ แล้วก็ผักดอง เลี้ยงน้ำพริกปลาร้าจ้ะ พริกป่นปลาร้าเนาะ แล้วก็มีปลาทอดจ้า มาเด้อ มาเด้อ ผักบุ้งกินคำใหญ่ๆเลยจ้ะ ไม่ต้องยอมเลยเนาะ กินไม่ต้องยอมเลยจ้ะ มาเด้อ มาเด้อ อืม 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 อยู่เมืองไทย ผักหมาก ผักหมี่หากินง่ายจ้ะ วิ่งไปตลาดห้าบาทสิบบาทก็ได้กินเนาะ คือคานเก็บเองก็ไปซื้อเขาเอา อืม แต่ก่อนแต่ฉันขายเก็บขายกำละบาทเลย นี่กำละสิบบาท สิอ่อนเกินยังวะ แต่ก่อนเป็นเด็กน้อยเก็บขายกำละบาท กำละห้าสิบตังค์แต่ก่อน อืม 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 ต้องมีอะไรมากมายดอกแค่นี้ก็กินข้าวอร่อยแล้วแกเอ้ย อืม อืม อร่อยแซ่บเวอร์ ปลาทอดตัวเท่าไหร่ไม่รู้ ทำให้ที่ข้านทอดเองมันกระเด็น เขาทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ซื้อมาใส่ตู้เย็นไว้หลายวันแล้วเดี๋ยวนี้ เพิ่งแต่เอาออกมากินวันเนี่ย อืม อืม ของหืน อืม อร่อย อืม อืม